สวัสดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่า มื้อนี้สิพามาทอดปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ ก็หมักแล้วเนาะ บ้าง บ้าง บ้างแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ล้างเสร็จก็ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อน แล้วก็รสดีผงนัวน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ตามเรากินเลยค่ะ รสชาติ อันนี้ก็คือแป้ง แป้งสาลีนะคะ หนึ่งถ้วย ใส่ลงไปเลยค่ะ แป้งทอดกรอบ ปริมาณเท่ากันค่ะ ใส่ลงไปเลยเติมน้ำลงไปค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ มือก็สะอาด คลุกเลยค่ะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันให้แป้งเข้ากันค่ะ น้ำเราก็ค่อยๆเติมนะคะ เดี๋ยวมันจะเหลวเกินไป ข้นเกินไป ข้นเราก็เติมน้ำอีก เราอย่าใส่ทีเดียวนะคะเพื่อนๆ ใส่ทีเดียวเดี๋ยวเหลว เหลวเกินไป วิธีนี้ค่ะ แป้งจะกรอบอยู่นาน ใส่แป้งสาลีนะคะ ปริมาณเท่าๆกับแป้งกรอบ แล้วเขาจะกรอบนานถ้าเราไม่ทานเลยเราก็ มันก็ยังคงความกรอบนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เหนียวประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปทอด ไฟกลางนะคะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวมารอชมตอนทอดเลยจ้า มาทอดเลยค่ะ ตั้งน้ำมันร้อนๆนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย เราใส่แป้งน่ะกันมันกระเด็นด้วยค่ะ เวลาทอดขึ้นมาก็ จะไม่แข็งนะคะ ใส่ใหม่ๆอย่าเพิ่งไปกลับนะคะ เดี๋ยวแป้งจะไม่ติดกับ เนื้อไก่เนาะ แล้วก็ทอดไฟปานกลางนะเพื่อนๆ ถ้าเราทอดไฟอ่อนจะอมน้ำมันเนาะ ทอดไฟแรงแล้วจะไม่สุกข้างในเนาะ ตอนนี้เราจะมากลับทีนึงนะคะ เพื่อจะได้สวย กลับไปเลย แป้ง แป้งเซ็ตตัวแล้ว เกาะเนื้อไก่แล้วเนาะ เราก็กลับ กลับทางค่ะ เห็นไหม แล้วก็ เนื้อไก่ เกาะกับแป้งดีแล้ว แล้วก็กลับ เราทอดไฟกลางนะคะเพื่อนๆ ทอดไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ กินอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆ เราต้องคอยดูนะเพื่อนๆ เขาจะได้เหลืองสม่ำเสมอ เราอย่าทิ้งไปเด็ดขาด คอยกลับ เดี๋ยวจะไหม้ข้างในไม่สุก คอยกลับ ให้เหลืองแบบนี้ก็ สุกแล้วค่ะ เห็นไหม เหลือง เหลืองทองแบบนี้นะ สุกแล้ว เราก็ตักขึ้นค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ กรอบมาก เห็นไหมคะ เสียง เสิร์ฟกับน้ำจิ้มไก่ กรอบมากๆค่ะเพื่อนๆ นี่เสียงเขา มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ กรอบมากเลย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณย่าขอให้เพื่อนๆทุกคน สุขภาพแข็งแรง รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย